ก็สวัสดีน้องสามเณรแล้วก็สวัสดี ญาติโยม ทุกท่านที่มา เป็นผู้ร่วมถวายภัตตาหาร เช้าแก่ พระภิกษุสามเณรของวัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ อ่าก็เป็นการทำบุญประจำ วันตามกิจขอให้นั่งตามสบาย เอามือลงก็ได้ เดี๋ยววันนี้อาตมาภาพมี เนื้อหาที่เกี่ยวกับ ชื่อชื่ออาจจะสอดคล้องชื่อว่า วิสาขา มันก็จะคล้ายๆกับวันวิสาขบุญมีหรือวันวิสาขาบูชาที่กำลังจะถึงในอาทิตย์หน้า ก็เห็นว่ามีชื่อ ของพระสูตร นี้ คล้ายคล้ายกันก็คือเกี่ยวกับนางวิสาขาซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรม ถือศีลแปดศีลอุโบสถแล้วก็สอบถามกับพระพุทธเจ้าว่าการถือศีลแปดเนี่ยมีผลอย่างไรมีเหตุมีปัจจัยอย่างไร ก็จะนำ มาอ่านให้ทุกท่านได้ฟังกัน พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสามพระ สุตตตันปิฎกเล่มที่สิบห้าอังคุลตนิกายสตกะอัฏฐกะ วะ นวกะนิบาต วิขะวิสาขสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ บุปผารามปราสาทของมิคารมารดา ใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลนางวิสาขามิคารามารดาเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่อันควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนวิสาขาอุบาสก อุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการบุคคลเข้าอยู่แล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมาก มีความแพร่หลายมากดูก่อนววิสาขา ก็อุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการบุคคลเข้าอยู่แล้วอย่างไรจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมมีความแพร่หลายมากดูก่อนวิสาขาอริยธรรมอริยสาวกใน ธรรมวินัยนี้ย่อมตระหนักชัดดังนี้ว่าพระอรหันต์ทั้งหลายละปาณาติบาตงดเว้นจากปาณาติบาตวางท่อนไม้วางศาสตรามีความละอายเอื้อเอ็นดูอนุเคราะห์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดเวลาตลอดชีวิตในวันนี้ แม้เราก็ละปาณาติบาตงดเว้นจากปาณาติบาตวางท่อนไม้วางศาสตรามีความละอายเอื้อเอ็นดูอนุเคราะห์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ตลอดคืนและวันนี้ เราชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์ทั้งหลายแม้ด้วยองค์นี้และอุโบสถจักเป็นอันชื่อว่าเราเข้าอยู่แล้วอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่หนึ่งนี้ มีดังนี้แล อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมตระหนักชัดดังนี้ว่าพระอรหันต์ทั้งหลายละการนอนการนั่ง บนที่อัน ที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ งดเว้นจากการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่สำเร็จ การนั่งการนอนบนที่ นั่งอันต่ำซึ่ง นอนบนเตียงหรือเครื่องลาดด้วยหญ้าอยู่ตลอดชีวิตในวันนี้แม้เราก็ละการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่เว้นจากการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่สำเร็จการนั่งการนอนบนที่นั่ง ที่นอนต่ำคือนอนบนเตียงหรือเครื่องลาดด้วยหญ้าอยู่ตลอดคืนตลอดวันอย่างนี้เราชื่อว่ากระทำตามพระอรหันต์ทั้งหลายแม้ด้วยองค์นี้และอุโบสถจักเป็นอันชื่อว่าเราเข้าอยู่แล้วอุโบสถประกอบด้วยองค์ที่แปด มีดังนี้ อันนี้อาจจะเห็นว่าเหมือนลัดย่อนะก็คือจากข้อหนึ่งก็มาข้อที่แปดเลยก็ถ้าใครอยากรู้ถึงศีลอุโบสถแปดข้อก็ลองไปเปิดดูได้ใน ไม่ไม่ว่าจะใน Google ใน Wikipedia นะก็ไปหาดูเอาเพราะว่าถ้าเอามาทั้งหมดก็จะอ่านไม่จบนะโยมนะ <laughs> นี้ดูก่อนวิสาขาอุโบสถประกอบด้วยองค์แปดประการบุคคลเข้าอยู่แล้ว แลมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมีความแพร่หลายมากอุโบสถประกอบด้วยองค์แปดบุคคลเข้าอยู่แล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากมีความรุ่งเรืองมากมีความแพร่หลายมากเพียงไรดูก่อนวิสาขาเปรียบเหมือนพระราชา โยมจำข้อความนี้ไว้นะ เปรียบเหมือนพระราชาที่เสวยราชดำรงอิสรภาพและอธิปไตยในชนบทใหญ่ๆทั้งหลายสิบหกรัฐมี แก้วรัตนะเจ็ดประการมากมายเหล่านี้คืออังคะ มัคคะ มัคคทระ มัคคทะ สากาสีโกสระวัชชีมัลละเจดีวังสะกุรุปัญจาระ มัชฌะสุระเสนะ อัสสกะอวันตีคันธาระกัมโพชะการเสวยราชดำรงอิสรภาพและอธิปไตยของพระราชานั้นไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกแห่งอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการ ข้อนี้นั้นเพราะเหตุไร ดูก่อนวิสาขาเพราะราชสมบัติมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้าเปรียบเหมือนกับ จะเปรียบเทียบเหมือนกับสุขอันเป็นทิพย์ไม่ได้เลยดูก่อนวิสาขา ห้าสิบปีมนุษย์เป็นหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นจตุมหารา ชั้นจตุมหาราชสามสิบราตรีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่งสิบสองเดือนโดย เป็นหนึ่งในห้าร้อยปีนั้นเป็นมาก อายุของเทวดาชั้นจตุมหาราชนั้น ดูก่อนวิสาขา ที่บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นหญิงหรือชายก็ตามเข้าอยู่อุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการแล้วเมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจตุมหาราชนี้เป็นฐานะที่มีที่มีได้เราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าดูก่อนวิสาขาราชสมบัติของมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้าเปรียบเหมือนสุขอันเป็นทิพย์นี้ไม่มีอีก ดูก่อนวิสาขาหนึ่งร้อยปีมนุษย์ ดูก่อนวิสาขาสองร้อยปีมนุษย์ก็จะมี ที่หลวง อาตมากล่าวว่าหนึ่งร้อยปีมนุษย์แล้วมันก็จะมีข้อความที่อาตมากล่าวไว้ ต่อท้าย ตรงที่อาตมาบอกว่าให้จำข้อความนี้ไว้ ดูก่อนวิสาขาหนึ่งร้อยปีมนุษย์ ดูก่อนวิสาขาสองร้อยปีมนุษย์ แล้วก็ไปจนถึงดูก่อนวิสาขา หนึ่งพันหกร้อย ปีมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งวันหนึ่งของเทวดาชั้นปรนิมตมิสวัตตี คือกล่าวถึง ไล่ลำดับไปแต่ละชั้นของเทวดาให้ฟัง อันนี้ก็จะเป็นการกล่าวถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีของเทวดาชั้นปรนิม สวัตตี สามสิบราตรีโดยราตรีนั้นเป็นเดือนหนึ่ง สิบสองเดือนโดย นั้นโดยเดือนนั้นเป็นปีหนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันปีทิพย์ โดยปีนั้นเป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นปรนิมมิสวัตตีดูก่อน วิสาขา ข้อที่บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นหญิงหรือชายก็ตามเข้าอยู่อุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการนั้นเมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิม มิสวัตตีนี้เป็นฐานะที่มีได้ดูก่อนวิสาขาเราหมายเอาข้อนี้จึงกล่าวว่าราชสมบัติของมนุษย์เป็นเหมือนของคนกำพร้าเมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์เหล่านี้ บุคคล แล้วท่านก็กล่าวถึง เขาเรียกว่าบทกลทางพุทธศาสนา ก็ บุคคลไม่พึงฆ่าสัตว์ ไม่พึงถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ให้ พึงเว้นจากเมถุนธรรมอันมิใช่ความประพฤติของพรหมไม่พึงพูดเท็จไม่พึงดื่มน้ำเมาไม่พึงบริโภคอาหารในเวลาวิกาลในราตรีไม่พึงทัดทรงดอกไม้และของหอมพึงนอนบนเตียง บนแผ่นดินหรือเครื่องลาดด้วยหญ้าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวอุโบสถแปดประการนี้แลที่พระพุทธเจ้าพูดถึงที่สุดแห่งทุกข์ทรงประกาศแล้วพระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองส่องแสงสว่างไสวย่อมโคจรไปตามวิถีเพียงไรพระจันทร์และพระอาทิตย์นั้นก็ขจัดมืดได้เพียงนั้นลอยอยู่บนอากาศส่องแสงสว่างทั่วทุกทิศในท้องฟ้า ทรัพย์ใดอันมีอยู่ในระหว่างนี้คือแก้วมุกดาแก้วมณีแก้วไพฑูรย์ อย่างดีหรือทองมีสุกใสที่เรียกกันว่า หตกะพระจันทร์พระอาทิตย์และทรัพย์นั้นๆก็ยังไม่ได้แม้เสี้ยวที่สิบหกแห่งอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการเปรียบเหมือนรัศมีพระจันทร์ข่มหมู่ดาว ข่มหมู่ดวงดาวทั้งหมดฉะนั้นเพราะฉะนั้นแลหญิงหรือชายผู้มีศีลเข้าอยู่อุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการแล้วกระทำบุญมีสุขเป็นกำไรไม่มีใครติเตียนย่อมเข้าถึงสวรรค์ จบพระสูตร พระสูตรนี้ก็คือการนำเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการถือศีลแปดเป็นศีลอุโบสถ แต่ก็ไม่ ไม่จำกัดนะเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแม้เพียงศีลห้าข้อก็ทำให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ แล้วก็ทำให้บรรลุพระโสดาบันได้เพียงแต่ต้องมีศีลที่บริสุทธิ์พยายามประพฤติรักษาให้ดีอย่างนี้เป็นต้นทำให้เกิดคุณธรรมแห่งพระโสดาบันตั้งมั่นได้ ก็ อาตมาภาพก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขออารัธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์ บุรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่กงมาจิระปุญโญหลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโลและบุรพาจารย์ทั้งปวงรวมถึงพระอริยสาวกทั้งหลายและก็ ท่านผู้สำเร็จธรรมแล้วและผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ทุกท่าน ขอระลึกถึงคุณอำนาจบารมีแห่ง ธรรมทั้งหลายแห่งพระรัตนตรัยนั้นจงอำนวยบันดาลผลให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมถวายภัตตาหารเช้าในวัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้และรวมถึงผู้ที่ทำความดีในทุกภาคส่วนจงมีความเจริญความสำเร็จในมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติทุกประการเทอญเจริญพร
สา ธุ สาธุ